สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Pongthep Channel นะครับ อ่าหลังจากคลิปที่แล้วที่ลงไปว่า วิธีการเปลี่ยนภาษาเนาะทีนี้ก็จะมาสอน การเชื่อมต่อ Wi-Fi กับโทรศัพท์นะครับกับตัวกล้องกับโทรศัพท์นะ แล้วก็เปิดกล้องขึ้นมานะครับ ป้าบแล้วเรากดเมนูครับ กดเมนูครับหารูปกุญแจแล้วก็มาเมนูที่ห้านะครับการตั้งค่าอุปกรณ์ไร้สายนะครับ อืม ก็กดเข้าไป อ่า อันนี้ชื่อเล่นผมเปลี่ยนมาแล้วนะชื่อผมนะครับ ฟังก์ชัน Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับกดเข้าไปนะครับ ลงทะเบียนอุปกรณ์เพื่อเชื่อมต่อนะครับ Android นะครับ อืม ทีนี้ผมก็ จะมา เปิด ตัวตำแหน่งที่โทรศัพท์แล้วก็บลูทูธนะครับเปิดไว้ก่อนเลยมันต้องใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็เข้าไปที่ Wi-Fi แล้วก็กดตรงนี้ครับใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่าแล้วก็สแกนนะครับ มาสแกนนะครับ อ่า คิว อาร์ code ไม่ถูกต้องอ้าว อันนี้มันน่าจะเป็นให้โหลดแอปนะครับ อ่าแล้วก็ แล้วก็เซตโอเคไปเลยก็ได้ครับเพราะเรามีแอปอยู่แล้ว ทีนี้มันก็กำลังค้นหานะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อ Wi-Fi นะครับนี่นะ อ่า มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็มาเลือกนะครับ อืม Canon ศูนย์ เอ Password ก็ใส่ไปตามนั้นเลยนะครับ หก สี่สอง อ้าว หกสี่สองนะครับ หกเก้าศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็เชื่อมต่อนะครับ อ่าทีนี้มันก็จะฟ้องนะครับว่า อย่างนี้นะ นะ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าที่แอปของมันนะครับ อืม แล้วก็เข้าไปที่แอปครับ ดูซิว่า เราเชื่อมต่อกับกล้องได้จริงๆไหมนะครับ อืม แอปมันอยู่นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ โชว์มาแล้วนะครับก็กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มากดที่กล้องครับ ลง นี่ครับเสร็จแล้วครับเชื่อมต่อแล้วครับการเชื่อมต่อนี้จะใช้แบบ เราจะใช้โหลดรูปภาพมาเข้าในโทรศัพท์เราก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์ก็ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วพอเราเลิกใช้ปั๊บเนี่ย เราก็ กดตัดการเชื่อมต่อออกนะครับ มันก็จะ disconnect ไปนะครับ ตัดการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วออกนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ตัดแล้วนะครับ นี่ไปแล้ว ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการ รีวิวการเชื่อมต่อไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมยังไม่มีเลนส์เนาะมันยังก็เล่นอะไรได้ไม่ไม่มาก วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ